ยกตัวอย่างเช่นประการแรกก็คือ ที่ผมว่าคิดว่าสำคัญที่สุดคือการได้ความเป็นทหาร เป็นทหารแล้วก็เหมือนกับว่า เป็นทหารก็ ทหารก็อยู่ในสายเลือดของเรานะตลอดระยะเวลา แล้วสิ่งต่างๆประสบการณ์ที่เราได้จากความเป็นทหารนี่เราสามารถ นำไปใช้ ในการครองชีวิตนะให้อยู่ในสังคมได้ นะอย่างที่เรียกว่า อย่างดีทีเดียวนะครับครับ